สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า วี แปดแปด ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่กันด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับแพรวอีกเช่นเคยนะจ๊ะคุณลูกค้า วันนี้นะคะแพรวก็จะพามาแนะนำนะคะรถที่ผ่อนน้อยผ่อนถูกนะคะอ่าในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถผ่อนสบายๆนะคะ แพรวก็แนะนำที่ วี แปดสิบแปด เอส เค เลยนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะจะเป็น Toyota vigo Champ นะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ โฉมตัว J นะคะ เครื่องดีเซลนะคะอ่า สองพันห้าร้อย ซีซี นะจ๊ะสำหรับ Vigo Champ คันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถทำอาชีพนะคะ แล้วก็ใช้ในการค้าขายนะคะแพรก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้นะคะเดิมๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะที่ วี แปดแปด ของเรานะคะ มีการรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ พร้อมใช้งานแบบนี้กันเลยนะคะ คุณลูกค้า หรือหากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ไม่สะดวกมานะคะ อยากจะดูรถการรีวิวรถคันไหนนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาแจ้งกับแพรวได้นะคะ หรือไม่ก็คอมเมนต์เข้ามาใต้ล่างด้านคลิปนี้เลยนะคะ ว่าอยากดูรถตอนเดียว อยากดูรถตู้นะคะ หรืออยากดูรถสี่ประตูนะคะ ที่ วี แปดแปด เราก็มีนะคะ เพราะว่ารถที่เรานะคะ มีรถให้เลือกมากมายเลยนะคะ มากกว่า สองร้อย คันเลยนะคะ แล้วก็เรามีทั้งหมด สาม สาขานะคะ สาขาแรกอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการ สาขาที่สองอยู่ที่บางเลนนครปฐมนะคะ แล้วก็สาขาที่สามคือสาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ แพรวประจำอยู่ที่สาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะจ๊ะคุณลูกค้า ร้านของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งเลยนะคะ จนถึง ห้าโมงครึ่งนะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูภายในของ Vigo Champ คันนี้กันเลยนะคะอ่าคันนี้ภายในสวยมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับ Vigo Champ คันนี้นะคะ ก็ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะจ๊ะ ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับ Vigo Champ คันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบสาม นะคะ โฉมตัว J นะจ๊ะอ่าตัวนี้นะคะพวงมาลัยของเขาจะมีฟังก์ชันแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า สามารถฟังเพลงได้ฟังวิทยุได้นะจ๊ะ หากคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาหาแพรวได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า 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 สี่ ห้า นะคะ วีโก้แชมป์คันนี้นะคะ รอคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านอยู่นะจ๊ะ ตัวนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้ารถของเขาเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เจ้าของรถเขาดูแลรถดีมากเลยนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับ Vigo Champ คันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะอ่าผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะจ๊ะคันนี้ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิว Vigo Champ คันนี้นะคะ อยากดูคันไหนหรืออยากดูรถอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ผิดพลาดประการใดแพรก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าหากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ แอดไลน์มาได้ที่ สามเก้า พี อาร์ แอล ดับเบิลยู เลยนะคะ คุณลูกค้า หรือเข้าไปกดติดตามช่องทางเพจ Facebook ของแพรวได้นะคะ ชื่อเพจว่ารถกระบะมือสอง วี แปดสิบแปด สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวนะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ แพรวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ